คำอธิษฐาน เบิกบุญมาใช้ ให้รวย บุญของแต่ละคนที่สะสมมานั้น มีมากน้อยต่างกัน เมื่อคุณเผชิญปัญหาหลายๆอย่าง มีความทุกข์ความเหนื่อยยาก ทั้งเรื่องรักเงิน งาน ความเจ็บป่วย วิบากกรรมเหล่านี้ เกิดจากบาปที่คุณเคยได้ทำไว้ ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบัน เจ้ากรรมนายเวรมากมายตามเอาคืน ตามทำลายล้างสกัดกั้นทุกวิถีทาง ที่เพื่อไม่ให้คุณ ได้เจอสิ่งดี แก้ได้โดยวิธีการสร้างสมบุญให้มากๆแล้วเบิกบุญมาใช้ และไม่สร้างกรรมเพิ่ม การเบิกบุญที่ได้ผลนั้น คุณต้องมีศีลครบ จิตต้องสงบนิ่งที่สุด ที่สำคัญ บุญของคุณ ต้องเติมเรื่อยๆมิฉะนั้นหลังความตาย คุณจะไม่เหลือบุญใดๆเลย ก่อนจะเบิกบุญมาใช้ได้ เราก็ต้องสร้าง บุญบารมีให้ดีก่อน คำอธิษฐานขอเบิกบุญ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยอำนาจบารมี แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้า ชื่อ ขอให้บุญใดๆที่เป็นของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้สร้างสมมา เมื่อครั้งในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบัน อันเกิดจากการให้ทาน การรักษาศีล การร่วมอนุโมทนา การเจริญสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน การให้อภัยทาน บุญที่ผู้อื่นส่งมาให้ ไม่ว่ามากหรือน้อยปานใด หากแม้นบุญนั้นยังไม่ถึงตัวข้าพเจ้า จงให้บุญนั้นจงถึงตัวข้าพเจ้า และเป็นของข้าพเจ้าโดยบริสุทธิ์ ณ บัดนี้ทันทีด้วยเทอญ สาธุ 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 แล้วหลับตาสงบนิ่ง คิดว่าคุณกำลังมีบุญอย่างมากมายมหาศาล ด้วยใจเบิกบาน ด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอเบิกบุญของข้าพเจ้า ให้บุญของข้าพเจ้า จงแปรสภาพ เป็นความเจริญด้วยศีล สติ ปัญญา สมาธิ ตั้งมั่นอยู่ในกรอบแห่งความดี ปราศจากทุกโศก โรคภัยไข้เจ็บใดๆ มีความสุขกาย สุขใจ เจริญด้วยอริยทรัพย์ โภคทรัพย์ ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การเงิน ปราศจากศัตรู หมู่มาร และเจ้ากรรมนายเวร จงพบเจอแต่กัลยาณมิตร จงมีสิ่งอำนวยความสะดวกคือ บ้าน รถ ที่ดิน เงิน มีลูกค้า สิ่งอื่นๆให้อธิษฐาน ระบุเฉพาะเจาะจงไป ให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ที่มีโอกาส มีปัจจัย มีทรัพย์ พร้อมที่จะทำบุญ สร้างบุญ สร้างกุศลได้ในทุกๆเมื่อ ทุกๆวัน อย่างมหาศาล เป็นผู้ที่สืบทอดพระศาสนาได้ เป็นผู้ให้ธรรมทานกับเพื่อนมนุษย์ได้ และเกิดอยู่ในใต้ร่มประวรพระพุทธศาสนา ทุกชาติไป ด้วยเทอญ